สวัสดีค่ะทุกๆคน เจ้ก็ตาดีเหลือบไปเห็นอ่างเกียร์นะคะ ว่าเอ๊ะทำไมแบบมันเหมือนน้ำมันเยิ้มๆเลย ช่างบอกว่าอ่างเกียร์เหมือนจะรั่วแล้วนะครับ เพราะว่าอ่างเกียร์รถคันนี้นะคะพี่เปิ้ลเอารถเข้ามาให้เจ้ test เพื่อที่จะทำการ test การ flushing เกียร์นะคะ ก็เลยอ่ะทำการถอดอ่างเกียร์ของพี่เปิ้ลออกมานะคะอ่ะก็เห็นว่าแบบพี่เปิ้ลอ่ะไม่ได้ใส่ประเก็นอ่างเกียร์มา อันนี้ก็คืออันตรายอยู่นะคะ แล้วก็อ่างเกียร์ของพี่เปิ้ลก็ค่อนข้างสกปรกค่ะทุกคนประเก็นอ่างเกียร์ไม่ใส่เนี่ยเจ๊ถือว่าอันตรายนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่ๆทุกคนเห็นความสำคัญของประเก็นอ่างเกียร์ด้วยนี่อ่างเกียร์ก็สกปรกแบบนี้แหละค่ะทุกคนถ้าใครไม่เคยเปิดอ่างเกียร์นะคะ ก็ดูไว้นะคะว่ามันสกปรกแค่ไหนนะคะ พอเปิดอ่างเกียร์มาแล้วช่างก็เห็นว่าแบบเฮ้ยแบบ solenoid ก็สกปรกมากเลย ก็เลยจัดการเอาน้ำยาล้างสิ่งสกปรกนะคะ ของไอชินฉีดเข้าไปให้ซะ ช่างบอกว่าโอ้ my god เจ้น้ำยาตัวนี้เจ้ต้องซื้อมาติดร้านไว้แล้วนะ มาติดอู่ไว้แล้วนะ เพราะมันดีมากๆเลยนะคะอ่ะช่างเจ้นะคะ ปกติเนี่ยเวลาที่เขาใช้ประเก็นอ่างเกียร์นะคะ ที่เป็นของแท้เนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ใช้กาวหรอกแต่ช่างเจ้บอกว่าเจ้ครับผมขอความมั่นใจนิดนึงขอใช้กาวนิดนึงนะคะอ่ะกาวที่เจ้เลือกใช้ก็เป็นกาวของไอชินนะคะ พี่ๆขาอย่าลืมนะคะ ความสำคัญของประเก็นอ่างเกียร์เนาะ